โอเคนะชอบนะ อย่าลืมไปเปิดรูปตัวเองดูนะ วัดพนมเศษเหนือเปิด Google ก็วันนี้ก็ดีใจที่มาวัดพนมเศษเหนือเป็นวัดบ้านเกิดของ ผมก็ได้มาคุยกับคุณมนลักษ์ คือคุณมนลักษ์นี่คือเป็นพ่อของ สอนรามน้ำเพชร แกก็เป็นคนอัธยาศัยดี แกก็เป็นคน ขอบคุณ ทีมงาน ก็ดีใจอ่ะ คุณลุงมาจากไหนครับเนี่ย
โอ้อยู่ตะพานหินครับ
แล้วมาไงมาขายเสื่อเนี่ย
ก็ วิ่งขายตามงานนะครับ
งานอะไรอ่ะ
ตามงานวัดนะครับ
อ๋อแล้วมางานสอนรามด้วยหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ๋อมาขายเสื่ออย่างเดียวเหรอ
ครับก็ขายของเล่นด้วยอะไร
อ๋อไม่เลย
ของกินก็มี ก็ขายเหมือนกัน
<laughs> ดีครับขอบคุณมากครับคุณลุง โอ้ ก็ ดีใจ
ได้เลยนะครับมาเลยครับ
คุณมนรักครับวันนี้แสดงคณะเรื่องอะไรครับ
เดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวสักพัก
ยังไม่กำหนดอีกเหรอเนี่ย
ดูเด็ก
ผมชอบดูเรื่องอะไรนะวันนี้
สายไฟมันอยู่ตรงไหนมันบอกมันอ้วนสายไฟอยู่ตรงไหนบอกให้มันไปจอดเลย
แม่ จอดแถวนี้ก็ได้อ้อไป วางเด็ก ไว้หน้ารถตรงนี้ก็ได้เนี่ย
วันนี้คุณมนรักยังไม่ได้ระบุเรื่องเลยครับ ที่แสดงวัดพนมเศษเหนือนี่ยังไม่ได้กำหนดเรื่องเลย ว่าจะแสดงเรื่องอะไร จะลองสอบถามดูก่อน ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าเลยครับ คุณมนรักนี่ดูยังหนุ่มอยู่เลยนะ แกยังดูปราดเปรียวอยู่เลย ไม่ อายุไม่เยอะอย่างที่คิดเลย พระเอกรุ่นแรกเลย แฟนคลับมาเยอะครับแฟนคลับในอำเภอท่าตะโกนี่ ที่ก็มาติดตามดูกันเยอะครับ ไม่ใช่มาจากที่อื่นนะแฟนคลับนครสวรรค์อำเภอท่าตะโกเนี่ย ตอนนี้2 ทุ่มแล้วเครื่องปั่นไฟกำลังจะมาเนี่ย นะครับ ผมมาเดินอยู่นานแล้วเนี่ย ยังไม่เจอ เพื่อนเก่าๆเลย เพื่อนเก่าๆที่เคยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
นี่ลืมน้ำแดงนี่แหละ
นี่คือร้านของตะป๊อก ตะป๊อกกับเมีย
มีลิเกไม่ได้ไปไอ้ชุดไอ้หยอดนะชุดหนึ่ง ได้เอสกับไอ้แป้งก็ไม่ได้ไปไง ก็แป้งเอสเขามางานปู่เขาไง ที่พิจิตร
ไปทำบุญวันตายละมั้ง
ป๊อกวันนี้ครบทีมไหมครับ
ครบครับผม
ดวงเก้าสอนรามมาครบนะฮะ
มาหมดเลยครับมา
วันนี้ครบทีมเลยนะฮะ
ครบทีมครับผมครบทีมครับผม
วันนี้แสดงคณะแสดงเรื่องอะไรครับ
ยังไม่รู้ต้องถามพ่อสอนรามดูที
อ๋อ ตะกี้ผมไปถามคุณมนลักษ์มาเขาบอกยังไม่รู้เลย
เหลือ
ยังไม่ได้ตัดสินใจเลย
อย่างนี้พอเขารอรถไอ้นี่ไงเพิ่งจะมาเนี่ย
อ๋อวันนี้เป็นงาน
ก็คนดูเขาเห็นว่ามันผ่านไปไหนมามีรถยกไปแสดงมันขับมันไม่ดูแค่ว่าแก๊สหมดไม่หมดอ่ะ แก๊สหมดมันก็ไปไม่ได้แล้วมันก็ต้องจ้างรถมายกไปทีนึงเนี่ย
วันนี้ขู่ขักเลยครับ
ก็คุกคักหน่อย
ผมตามมาจากอยุธยา
เหรอ
ผมคนวังน้อย
อ๋อคนวังหน่อย
บังเอิญผมเป็นศิษย์หลวงพ่อพอดี
อ๋อไม่ใช่หลวงพ่อ
ครับผมเลยก็ต้องตามมา
เหมา200
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับลูกชิ้น แมลงทอดไข่หงส์ปลาครับดูจับจ่ายเลือกซื้อหากินกันได้นะครับ ช่วงการอุดหนุนนะครับบรรดาร้านค้านะครับที่มาจับจองเป็นเจ้าของที่จำหน่ายในบริเวณงานเรานะครับเดินดูให้ทั่วนะครับไหนๆเรามาร่วมงานบุญกันแล้วนะครับดู จับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อหาไปรับประทานกันได้นะครับในด้านอาหารกินก็ดีอาหารการกินก็ดีนะครับหรือจะเป็น ในด้านเครื่องเล่นของเด็กๆก็ดีนะครับถือว่าเรามาร่วมในงานนี้นะครับก็มาจับจ่ายใช้สอยร่วมกันมาอุดหนุนนะครับบรรดาร้านค้า ที่มาจับจองสถานที่นะครับในบริเวณงานนี้ นะครับตอนนี้นักแสดงของศรรามน้ำเพชรนะครับคาดว่าคงจะเดินทางมาเกือบหมดแล้วนะครับท่านที่มาจับจองเป็นเจ้าของสถานที่นั่งนะครับขอให้นั่งเรียบไปเลยนะครับเพราะคาดว่าหลังจากที่ วงดนตรีปี่พาทย์นะครับได้โหมโรงนะครับก็ผู้ชมอาจจะคับคั่ง และขอให้มาก่อนขอให้จับจองเป็นเจ้าของสถานที่ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับคุณพี่สมชายผลขวัญเดินเก็บภาพทั่วบริเวณงานเลยนะครับเพื่อไปลงอินเทอร์เน็ตนะครับโปรโมทตำบลพนมเศษเราครับโดยเฉพาะงานเทศกาลสำคัญสำคัญของตำบลพนมเศษเรานะครับไม่ว่าจะเป็นงานบุญเข้าพรรษาออกพรรษางานสงกรานต์นะครับท่านก็ได้ มาเก็บภาพนะครับเพื่อไปลงอินเทอร์เน็ตนะครับเผยแพร่ตำบลพนมเศษเรานะครับในโลกของอินเทอร์เน็ต
วันนี้ก็
ในด้านลิเกพร้อมทั้งเครื่องปั่นไฟของศรรามน้ำเพชรนะครับถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องนะครับก็ให้เด็กมาวิ่งมาบอกนะครับที่ประชาสัมพันธ์ด้านหน้างานได้เลยนะครับเผื่อท่านขาดตกบกพร่องในด้านใดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านน้ำดื่มน้ำแข็งหรืออาหารการกินใดๆนะครับขอให้แจ้งข่าวได้เลยนะครับ ทางเราจะได้ประสานงานให้กับพนักงานที่เกี่ยวข้อง ดูแลให้กับท่านนะครับ
รำวงย้อนยุคดนตรีคอนเสิร์ต วันที่ 1 2 และ 3 เมษายน 2556 เวลา 10 นาฬิกาถวาย